เอาละครับผมกล่าวสวัสดีคุณลูกค้าทุกคนนะครับกลับมาเจอกับผมก่อนเพชรยนต์อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมแวะมารีวิวนะครับตัว Fortuner สองจุดแปด V Sigma โฟร์ นะครับหรือว่าตัว สองจุดแปด V โฟร์ Wheel นั่นเองนะครับผมเห็นว่าช่วงนี้นะครับคุณลูกค้านะครับถามหา Fortuner กันเยอะเลยนะครับผมเผื่อมีคนบางคนเนี่ยถามหาด้วยว่ามีตัว โฟร์ Wheel ไหมมี สองจุดแปด ไหมนี่ สองจุดแปด โฟร์ Wheel รวมมาให้แล้วเลยนะครับในคันเดียวนะครับผมอันนี้ก็เป็นรถเพิ่งเข้ามาสักพักแล้วนะครับได้ประมาณสักอาทิตย์กว่าแล้วคันนี้พอดีผมเพิ่งมารีวิวให้ดูนะครับผมซึ่งตัวนี้นะครับเป็น Fortuner สองจุดแปด Sigma โฟร์ หรือว่า สองจุดแปด โฟร์ Wheel นะครับโฉมปี สิบแปด นะครับคันนี้มาพร้อมกับเลขไมล์เนี่ยเพียงแค่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กว่าโลนะครับเดี๋ยวพาดูตัวใบสคบเลยนะครับผมอ่าเห็นไหมตัว สองจุดแปด โฟร์ Wheel นะครับผมราคาตั้งขายหนึ่งล้านหนึ่งแสนนะครับกลมๆเลยนะฮะโฉมปี สิบแปด นะฮะ คันนี้เลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบ กิโลนะครับผมนี่คือเป็นไมล์ณปัจจุบันนะครับผมอ่าคันนี้ก็สภาพสวยๆเดิมๆเลยนะครับผมสีดำนะครับคันนี้นะครับปกติเราจะมีสีบรอนซ์เงินเยอะนะอันนี้ช่วงหลังก็เริ่มมีสีดำสีขาวเข้าบ้างแล้วนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับก็จะเป็นในตัวหน้าเหมือนเชนตั้งแต่ตัวปี สิบหก ขึ้นมาเลยก็จะเป็นหน้านี้เลยนะครับผมรุ่นนี้มาพร้อมกับสีดำนะครับไฟหน้าก็เป็น bi-beam นะฮะนี่เลย bi-beam แอล อี ดี Projector นะครับตัว bi-beam เนี่ยก็คือตัวไฟไฟหน้าหลอดโปรเจคเตอร์สูงต่ำในหลอดเดียวกันเลยนะครับไม่ต้องเปลืองพื้นที่โคมเลยนะครับผมแล้วก็มีตัวไฟ daytime นะครับห้าหลอดนะครับเป็น แอล อี ดี นะครับเรียงนี้เลยนะครับสวยงามนะครับรุ่นนี้มีไฟตัดหมอกนะครับเป็นหลอดไฟอ่าตัวไฟตัดหมอกตัวนี้ยังเป็น แอล อี ดี แล้วนะครับผมไม่ใช่หลอด multi-reflector นะครับเป็นหลอด แอล อี ดี เรียบร้อยนะครับผมพร้อมกับตัวคิ้วที่เป็นคิ้วโครเมียมนะครับนี่เลยคิ้วของเขาจะเป็นคิ้วโครเมียมแบบนี้ตัวกระจังหน้าของเขาก็จะเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะครับผมอ่าตัวนี้ก็ต้องบอกเลยว่าอ่าเน้นแบบสายลุยสายออฟโรดนี่ห้ามพลาดเลยนะครับคันนี้ก็พาไล่ดูกันเลยนะครับผมอ่าตัวด้านข้างบ้างดีกว่านะครับนี่ด้านข้างก็จะมีคิ้วล้อนะครับมาให้เรียบร้อยเลยนะครับโฉมนี้ครับตัวล้อแม็กอันนี้ก็เป็นแม็กเดิมโรงงานเลยนะครับผมเป็นแม็กขอบสิบแปดนะครับอ่าแม็กขอบสิบแปดด้านหน้าเป็นดิสเบรกนะครับด้านหลังเป็นดัมเบรกนะครับผมอ่าเดี๋ยวนะตัวนี้รู้สึกว่าด้านหลังไม่ใช่ดัมเบรกสิ นี่เป็นดิสเบรกนะครับด้านหลังเป็นดิสเบรกอ่าตัว สองจุดแปด นะฮะ อ่าถ้า สองจุดแปด โฟร์ wheel เนี่ยด้านหลังจะเป็นจะเป็นดิสสี่ล้อนะครับถ้าเกิดว่าเป็น สองจุดสี่เนี่ยขับสองเนี่ยจะเป็นหน้าดิสหลังดัมนะครับอ่าอันนี้ให้ความรู้เรื่องสเปคด้วยนะครับผมอ่าก็จะประมาณนี้นะครับตัวกระจกมองข้างนี้ก็มีไฟเลี้ยวมาให้อยู่แล้วนะครับผมรถราคาล้านกว่าไม่มีได้ไงนะครับอ่าตัว Smart Entry นะครับหรือว่าตัว Smart Keyless นั่นเองนะครับแต่เปิดปิดรถได้โดยที่ไม่ต้องใช้รีโมทกดนะครับผมเราเพียงแค่พกรีโมทเนี่ยติดตัวไว้กดแตะรถเนี่ยเปิดปิดได้เลยมีซ้ายขวานะครับผมอย่างนี้ซ้ายขวาเลยนะครับบ้านเรารู้จักก็เป็นโครเมียมแล้วก็สังเกตดีๆเนี่ยตัว Fortuner เนี่ยตัวคิ้วประตูของเขาเนี่ยนะครับจะเป็นคิ้วโครเมียมนะฮะ เนี่ยคิ้วขอบประตูเขาเป็นโครเมียมหมดเลยนะครับอ่าเป็นโครเมียมหมดเลยขึ้นมาข้างบนก็จะเป็นพวก rack หลังคาอะไรแล้วนะครับตัว rack ตัวนี้มันจะมีช่องนะครับสามารถใส่ rack จริงได้เลยนะครับถอดช่องออกใส่วาง rack หลังคาได้เลยนะครับผมนี่ด้านหลังก็จะเป็นโลโก้ของตัว Fortuner สองจุดแปด นะครับตัว Sigma โฟร์ ก็จะแปะอยู่ด้านขวานะครับหรือว่าตัวสัญลักษณ์ของ โฟร์ Wheel นั่นเองนะครับผมอ่าโลโก้ Fortuner ก็จะเป็นโครเมียมและด้านหลังนะครับฝาท้ายแน่นอนอยู่แล้วครับตั้งแต่รุ่นปี สิบหก ขึ้นมาก็จะเป็นฝาท้ายไฟฟ้าแล้วนะครับผมอ่าภายในตัว สองจุดแปด โฟร์ Wheel เนี่ยของเขาจะเป็น ภายในโทนน้ำตาลอ่อนนะครับเป็นสีน้ำตาลอ่อนคลาสสิกหน่อยนะครับผมอ่า เบาะก็พับขึ้นซ้ายขวาตามสไตล์ Fortuner อยู่แล้วนะครับผมไม่ว่าจะโฉมไหนก็ไม่เคยเปลี่ยนนะครับยังเป็นพับขึ้นซ้ายขวาแบบนี้นะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวภายในนะครับเดี๋ยวพาเปิดดูด้วยเลยนะครับด้านหลังกันก่อนก็ได้นะครับนี่ เปิดมาไหมครับภายในกริบมากนะดูหรูหราเลยมีสไตล์นะครับขับรับสาวนี่หล่อเลยนะครับผมนี่ที่วางตรงที่วางแก้วนี่เหมือนซีดีนะอ่าใส่กดเข้าไปเก็บปุ๊บอย่างนี้ได้เลยนะครับพับแขนก็พับเก็บปุ๊บแบบนี้ได้เลยนะครับผมเบาะนี้ต้องบอกว่าเบาะแบบเดิมๆเลยนะฮะไม่ช้ำไม่มีรอยย่นไม่มีอะไรเลยนะครับสภาพโดยรวมดูดีมากเลยนะครับผมคันนี้แอร์สามแถวอยู่แล้วนะตัวนี้ก็เป็นอ่าแอร์หน้าแล้วก็ตัวแอร์ตรงกลางเนี่ยเขาก็จะมีตัวปรับควบคุมของเขาเองอยู่แล้วนะตัว Fortuner นะครับตัวด้านหลังก็จะเป็นแอร์หลังปกตินะครับเอาไว้สำหรับตัวที่นั่งเสริมสองแถวด้านหลังนะครับผมอ่านั่งได้สองคนนะข้างหลัง แต่คนตัวใหญ่มากต้องบอกต้องบอกตรงๆนะครับว่านั่งลำบากเหมือนกันนะแถวแถวสามเนี่ยนะครับผม อ่าในส่วนของตัวภายในนะครับรุ่นนี้เบาะก็เป็นปรับไฟฟ้าคู่หน้าอยู่แล้วนะครับทั้งคนขับทั้งผู้โดยสารนะครับผมแล้วก็ในส่วนแผงคอนโซลนะครับกระจกออโต้ทุกบานนะครับผมกระจกออโต้ทุกบานปรับไฟฟ้าพับเก็บไฟฟ้านะครับเป็น push start อยู่แล้วนะครับตัว Fortuner นะครับแล้วก็ตัวพวงมาลัย multifunction นะครับพร้อมกับระบบ Cruise Control นะครับผมหรือว่าระบบล็อกความเร็วอัตโนมัตินั่นเองนะครับแล้วก็ Paddle Shift นะนี่เกียร์ Paddle Shift ซ้ายขวาเลยนะครับบวกลบกระดิกเกียร์ได้เลยนะครับไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติแล้วนะครับไฟหน้าออโต้แล้วนะอันนี้อ่าไฟหน้าออโต้แล้วนะครับหน้าปัดเรือนไมล์เรืองแสงนะตัวนี้พร้อมหน้าจอแสดงผลขับขี่ เอ็ม ไอ ดี ตรงกลางนะครับผมอ่าแล้วก็ตัวนี้ มีหน้าจออีกตัวหนึ่งนะครับหน้าจอพร้อมกล้องมองหลังพร้อมกับ Navigator นะครับหรือว่าตัวระบบนำทางนั่นเองนะครับตัวนี้อ่าแล้วก็แอร์อัตโนมัตินะครับนี่มาให้เรียบร้อยนะครับตัวหน้าจอตัวนี้ลืมบอกเลยเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับผมแล้วก็ใช้เนี่ย control ตรงพวงมาลัยได้เลยนะครับรับสายวางสายเปลี่ยนคลื่นเปลี่ยนโหมดเนี่ยอ่าเชื่อมต่อบลูทูธกับมือถือก็ใช้งานสะดวกดีนะครับผมอ่าในส่วนของตัวเกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะเกียร์อัตโนมัติแบบขั้นบันไดนะครับพร้อมกับระบบปรับเป็นเกียร์ธรรมดาได้เลยนะครับเนี่ยตบ S เนี่ยบวกลบ turn เกียร์ทดเกียร์เองได้เลยนะครับผมแล้วก็ Drive Mode นะ Eco Mode Power Mode มีมาให้นะครับ Traction Control นะครับระบบป้องกันล้อหมุนฟรีมีมาให้ Auto Stop Start System นะครับหรือว่าตัวระบบนะครับดับติดอัตโนมัตินะครับซึ่งตัวนี้หลายๆคนอาจจะรำคาญนะครับผมแต่มันก็ช่วยเรื่องการประหยัดน้ำมันนะครับผมซึ่งรำคาญแล้วกดปิดได้นะครับหลักๆก็มานี้นะครับผมตัวนี้ก็ถ้าเป็นตัว สองจุดแปด four wheel โฉมเนี้ยชุดเครื่องเสียงเนี่ยของเขายังยังเป็นของ Toyota อยู่นะยังไม่ใช่ เจ บี แอล นะครับเนี่ยของตัวนี้ยังยังเป็นตัวของ Toyota อยู่นะครับถามว่าทำไมตัวท็อปสุดไม่ใช่ เจ บี แอล นะครับต้องอธิบายว่าถ้าเป็น Fortuner เนี่ยครับถ้าอยากได้ชุดเครื่องเสียง เจ บี แอล จะต้องเป็นตัวถ้าเป็นโฉมนี้นะต้องเป็นตัว ที อาร์ ดี เท่านั้นนะครับต้องเป็นตัว สองจุดแปด ที อาร์ ดี เท่านั้นนะครับที่จะได้นะครับผมถ้าเป็นตัวรุ่นอื่นเนี่ยก็ยังเป็นเครื่องเสียงจาก Toyota อยู่นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในสองตัวห้องเครื่องกันบ้างดีกว่า สำหรับตัวเครื่องยนต์นะครับผมคันนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์แบบขนาดใหญ่เลยนะครับ สองพันแปดร้อย ซีซี นะครับหรือว่า สองจุดแปด เนี่ยตามชื่อรุ่นเลยนะครับผมมาพร้อมกับระบบ โฟร์ wheel นะครับตัวนี้ก็ปรับโหมดเป็นขับสองขับสี่ได้เลยตามการใช้งานนะครับผมเครื่องยนต์ตัวนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ จี ดี นะครับผมตัว สอง จี ดี และตัวนี้นะครับก็จะได้ในเรื่องของตัวกำลังนะครับผมอัตราการสิ้นเปลืองก็อยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ได้ประหยัดอะไรมากมายอยู่แล้วนะครับเครื่อง สองพันแปด ก็ใช้งานทั่วไปนะครับผมบอกว่าประหยัดสุดๆไม่มีทางครับโกหกแน่นอนนะครับอันนี้ต้องบอกตรงๆว่า สองจุดแปด เครื่องใหญ่มันก็จะได้กำลังนะครับก็แลกมันด้วยกำลังที่ตอบสนองไวนะครับลุยเนี่ยขึ้นเขาลงเขาแบบ สายออฟโรดเนี่ยเขาจะรู้อยู่แล้วนะครับตัว สองจุดแปด เนี่ยนะครับพอแบบเพียงพอต่อการใช้งานแน่นอนนะครับผมแล้วก็ในส่วนของเรื่องโครงสร้างนะครับก็อย่างเช่นเคยก็พาไล่ดูเลยนะครับก็โครงสร้างคงเดิมหมดเลยนะครับคันนี้ไม่เคยมีชนหนักนะอ่าไม่ว่าจะเป็นจมน้ำย้อมแมวอะไรต่างๆไม่มีนะครับไม่เชื่อมันดูรถจริงได้เลยนะครับอ่าเนี่ยโครงสร้างน็อตฝากระโปรงยังไม่เคยแกะเลยนะครับยังไงอย่างนั้นเนี่ยดูใกล้ๆซูมให้ดูเลยนะครับนี่อ่าเดิมๆนะครับผมเดิมๆนี่น็อตต่างๆเดิมหมดเลยนะฮะอ่าเนี่ยยังคานนงคานหน้าเนี่ยไม่มีแกะนะยังไงอย่างนั้นรวมทั้งเครื่องยนต์ด้วยนะเครื่องยนต์เราก็ไม่เคยแกะนะอยู่ยังไงอยู่อย่างนั้นเลยนะครับเน้นเดิมๆอยู่แล้วที่นี่รถรถเราทุกคันคัดเกรด A แน่นอนนะครับผมอ่า เอ บี เอส นะอยู่ตรงนี้มีครบถ้วนนะครับใช้งานได้นะครับผมอ่าระบบความปลอดภัยต่างๆ Fortuner ก็ครบถ้วนอยู่แล้วนะครับหากใครสนใจนะคันนี้นะครับราคาตั้งขายหนึ่งล้านหนึ่งแสนกลมๆเลยนะครับผมตัว สองจุดแปด โฟร์ wheel นะครับหรือว่า สองจุดแปด Sigma โฟร์ โฉมปี สิบแปด คันนี้นะครับไมล์ไม่เยอะด้วยนะแสนต้นๆนะครับสีดำนะครับผมหากสนใจก็ติดต่อกรเพชรยนต์นะครับเบอร์ด้านล่างนี้เลยนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง ห้า สอง สอง หก เจ็ด ศูนย์ นะครับเบอร์นี้ก็ add ไลน์ได้ด้วยนะครับผมหรือว่าอยากจะสอบถามรุ่นอื่นๆนะก็สามารถที่จะสอบถาม add ไลน์มาสอบถามได้หรือว่าโทรมาหากรพยนต์ได้เลยนะครับตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมโทรมาเลยนะครับเดี๋ยวกรพยนต์ยินดีรับสายอยู่แล้วนะเป็นลูกค้านะครับไม่เกี่ยงนะครับกี่โมงก็โทรมาเลยนะครับผมโอเคแล้วก็ก่อนจากกันไปนะฝากคุณลูกค้ากดไลค์กดแชร์กด subscribe ก่อนเพชรยนต์ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะฮะจะได้ไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนเวลาผมลงคลิปใหม่ๆนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ฝากตัว สองจุดแปด โฟร์ wheel คันนี้เอาไว้ด้วยนะใครสนใจก็ทักมาคุยกันได้นะครับผมทักมาสอบถามไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับอย่างน้อยมีเพื่อนคุยก็ยังดีนะครับผมโอเคครับผมแล้วก็โอกาสหน้าผมจะมารีวิวรุ่นไหนอีกนะคอยติดตามไว้เลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาคุณลูกค้าไปก่อนนะครับผมวันนี้สวัสดีครับ